KLX สองสามศูนย์ สไตล์ motard ผมว่ามันควบคุมง่ายนะครับโช้คมันมีความยุบตัวแล้วก็ซับได้ดีมากครับผมเวลาเลี้ยวโค้งเวลาเราจะพลิกรถซ้ายขวาเนี่ยมันสามารถพลิกได้ตามที่เราต้องการ ครับผมต้าชลบุรีนะครับวุฒิพัฒน์นัทกิติธรครับผมตัวนี้นะครับผมเป็นรถ KLX สองสามศูนย์ ครับผมเป็นตัวสไตล์ motard ครับผมผมว่ามันควบคุมง่ายนะครับแล้วก็เรื่องโช้คมันมีความยุบตัวแล้วก็ซับได้ดีมากครับผมเวลาเลี้ยวโค้งเวลาเราจะพลิกรถซ้ายขวาเนี่ยมันสามารถพลิกได้ตามที่เราต้องการรถมันสามารถรองรับพวกมือใหม่หรือว่าทั่วไปที่ขี่บนท้องถนนนะครับได้พอดีมือครับผมไม่แรงจนเกินไปแล้วก็ไม่ช้าจนเกินไปครับช่วงนั่งสบายแล้วก็รถมีความเพียวสามารถ control ได้ง่ายเรื่องโช้คเรื่องเบรกเบรกมีประสิทธิภาพดีมากครับอยู่ดีอยู่หนึบเลยครับแล้วก็เรื่องการ control รถก็ control ได้ง่าย ใช้ชีวิตทั่วไปก็ขี่ได้ง่ายครับผมในสนามก็ขี่ได้สบายครับส่วนตัวผมต้องเพิ่มในเรื่องของเครื่องยนต์ให้มันมีอัตราการตอบสนองที่มากขึ้นแรงขึ้นแล้วก็ เรื่องระบบเซ็ตโช้คอาจจะต้องให้แข็งมากกว่าเดิมเพราะว่าอัตราเครื่องยนต์ที่แรงขึ้นมันจะทำให้โช้คอยู่ไว้เกินไปถ้าเป็นโช้คเดิมครับจะขี่ได้ง่ายกว่าเดิมครับถ้าขี่ขึ้นเขาผมแนะนำครับเพราะว่ามันมันนิ่มจะไม่ปวดหลังเวลาขึ้นเขาลงเนินจะทำให้ซับซับตัวเองได้ดีมากขึ้นครับแต่ถ้าเป็นวิบากหรือว่าไต่เนินขึ้นเนินลงเนินอย่างที่ผมบอกว่ามันต้องเซ็ตโช้คให้แข็งกว่าเดิมอีกนิดนึงครับอยากแนะนำเรื่องกล่องไฟเรื่องท่อครับผมแล้วก็เรื่องเครื่องยนต์เรื่องตัวแคมที่เราจะต้องเปลี่ยนเพื่อเพิ่มกำลังอัดให้มันมากขึ้นครับก็จะทำให้อัตรารถมันดีขึ้นแล้วก็สามารถยกระดับมันขึ้นมาได้ครับ
Kawasaki KLX สองสามศูนย์ SM Supermoto สายหล่อพร้อมลุย เมืองก็ได้ ป่าก็ดี เป็นอีกหนึ่งโมเดลรถลุยสไตล์ Dual Purpose จากค่ายยักษ์เขียว Kawasaki ที่ต้นสังกัดตั้งใจพัฒนาขึ้นมาเป็นทางเลือกของนักบิดที่ชื่นชอบรถสไตล์ Supermoto ตอบโจทย์มือใหม่ที่ต้องการ upsize จากตัวลุยในพิกัด หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี โดยล่าสุดปี สองพันยี่สิบสาม ถูกจับแต่งหน้าทาปากให้มีความสวยงาม และสามารถขับขี่ได้สนุกสนานมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานในเมืองหรือออกรอบผจญภัยในป่า จุดเด่นของการพัฒนาที่เห็นได้ชัด ตั้งแต่ด้านหน้ากับโคมไฟหน้าที่ออกแบบใหม่ให้มีความโฉบเฉี่ยวขึ้น มาพร้อมไฟ แอล อี ดี แทนที่หลอดโคมในเวอร์ชันเก่า รวมไปถึงบังโคลนใหม่ที่ออกแบบให้ดูปราดเปรียวเพรียวบาง และดูสปอร์ตมากขึ้นด้วย นอกจากนั้นในส่วนของวงล้ออลูมิเนียมสีทองขนาด สิบเจ็ด นิ้ว ก็ปรับให้มีหน้ากว้างมากถึง สาม นิ้วทางด้านหน้า และ สามจุดห้า นิ้วทางด้านหลัง รัดทับด้วยยางทางเรียบขนาด หนึ่งร้อยสิบทับเจ็ดสิบ และ หนึ่งร้อยยี่สิบทับเจ็ดสิบ ตามลำดับ จัดเต็มด้วยโช้คหน้าแบบหัวกลับกระบอกทอง ขนาดแกนโต สามสิบเจ็ด มิลลิเมตร ที่ให้ระยะยุบสูงสุดถึง สองร้อยเจ็ด มิลลิเมตร ทำงานร่วมกับโช้คอัพด้านหลังที่เป็นสวิงอาร์มโช้คเดี่ยว Unitrack ซึ่งสามารถปรับตั้งค่า preload ได้ ส่วนของระบบเบรกก็อัปเกรดด้วยจานใบโตแบบ Semi Floating ขนาด สามร้อย มิลลิเมตร มาพร้อมคาลิเปอร์เบรกแบบ สอง สูบทางด้านหน้า และด้านหลังใช้จานขนาด สองร้อย มิลลิเมตร ทำงานร่วมกับคาลิเปอร์ลูกสูบเดี่ยว ขุมพลังของ KLX สองสามศูนย์ SM โมเดลล่าสุด ยังคงเป็นเครื่องบล็อกเดิม แบบ สี่ จังหวะสูบเดียว Single Overhead Camshaft ระบายความร้อนด้วยอากาศ ที่มีปริมาตรความจุกระบอกสูบ สองร้อยสามสิบสาม ซีซี จ่ายเชื้อเพลิงด้วยระบบหัวฉีด และขับเคลื่อนด้วยระบบเกียร์ หก สปีด เรียกพละกำลังแรงม้าสูงสุดได้ที่ สิบเก้า แรงม้าที่ เจ็ดพันหกร้อย รอบต่อนาที และมีแรงบิดสูงสุดที่ สิบเก้าจุดแปด นิวตันเมตร ที่ หกพันหนึ่งร้อย รอบต่อนาที พร้อมจูน อี ซี ยู ใหม่ ลดรอบเดินเบาในขณะอุ่นเครื่อง เพื่อลดเสียงเครื่องยนต์ ปรับ map การฉีดน้ำมันเชื้อเพลิง เพื่อให้การตอบสนองของคันเร่งในสภาพอากาศเย็นดีขึ้น ปรับการสร้างกระแสไฟฟ้าเพื่อให้เหมาะสมกับหลอดไฟหน้า แอล อี ดี ที่เปลี่ยนมาใหม่ และปรับให้รองรับการใช้เชื้อเพลิง อี ยี่สิบ นอกเหนือไปจาก อี ศูนย์ และ อี สิบ ด้วย สำหรับผู้ที่สนใจสามารถสัมผัสตัวจริง และจับจองเป็นเจ้าของ Kawasaki KLX สองสามศูนย์ SM ได้แล้ววันนี้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ กับราคาค่าตัวที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพันหกร้อย บาท